ก็เป็นห่วง
หน้า
สุริฉันกลับมาด้วยความโกรธมาใส่อารมณ์
โอ้ย
มึงเป็นอะไร ทิ้งมีดมาทำไม ถ้าโดนขาทำไง ไอ้จักงาบ
พี่เสือก
อะไร
เรื่องอะไรของพี่เนี่ยฮะ
ทำไม
พี่เห็นได้ยังไงว่าฉันลงไม่ดีอยู่อ่ะ
มึงเป็นอะไรลมไม่ดีล่ะ
ฉันจะเล่าให้ฟังว่าฉันไปเจออะไรมาบ้าง
เจออะไรมา
ฉันกับดิฉัน เดินทางไปบดีศิลานครทีนี้เลยนะฉันเนี่ยบุกเข้าไปถึงตำหนักชั้นในของมันได้
เออ เออ
มันกำลังนอนหน้าแหลมอยู่เลย
โอ้โห
ทีนี้แหละฉันตั้งใจไว้แล้วว่าฉันจะฟันฉับเดียวให้คอมันขาดกันได้ไปเลย
เออ
พอจะเงื้อด่าฉันแหละ
ฟันมันเลย
ฆ่ามันไม่ลงมันหล่อจังเลยว่ะ
รอดเพราะความหล่อแท้ๆเลย
แต่ฉันนึกหน้าพ่อ
เออ
มันฆ่าพ่อเรา
แก้แค้นดิวะ
ฉันตั้งใจไว้แล้วว่ามันจะต้องตายสมใจฉันแน่
ดีมาก
พอจะเงื้อด่าฉันแหละ
ฟันมัน
เสียงน้ำเพี้ยเลย
ฟันยังไงเสียงดังเพีย
ก็มาตบหน้าฉันเสียงน้ำเพี้ยเลย
มีหน้ามาเล่าให้กูฟัง
แต่มันยังท้าฉันอีกนะพี่
มันท้าอีกเหรอ
มันท้าฉัน
ว่า
ว่าวันนี้3 โมงเช้ามันจะบวช
อืม
ถ้าหากว่าอยากจะได้ชีวิตมันให้กลับไปเกณฑ์ญาติพี่น้องแล้วก็ไปรอมันที่เขาช่องแคบ
เออ อืม
ฉันบอกกับมันไป
ว่า
ว่าฉันมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง
เออ
ชื่อว่าพี่เสือก
นั่นสิ
พี่รู้ไหมมันพูดว่าอะไร
บอกว่าไง
มันบอกว่าอ๋อ ไอ้เสือกนั่นเหรอ หมาไม่แดก
โอ้โห
ป้า
ไอ้โกรธ
มันกล้าพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
เออ
ไป
จริงของมัน
ที่ฉันเล่าไปทั้งหมดพี่ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอฮะ
รู้สึกว่ะแต่ว่ามันไม่สู้
พี่เสือกทำไมพี่เป็นคนไม่สู้คนเหรอฮะ
ไม่เอาเจ็บมันเจ็บ
ฉันถามพี่จริงๆเถอะ ว่าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียหรือเปล่า
โอ้โห อยากจัด
เขาคันกามเท่าในแกเนี่ย
อ้าว
ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมีย
อยากแต่อยากไม่มากอย่างเงี้ยมึงบ้าปะเนี่ยเห็นมันไม่ต้องอยากดีกว่ากูอยากจัดไปเลย
ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมีย
อืม
พี่จะต้องไปฆ่านรสิงห์หน้าปานให้ฉัน
เอ้ยถ้าเกิดกูฆ่ามันตายได้
ฉันยอมเป็นเมียพี่เลย
ตกลง
ไป
ถ้างั้นตามกูอะมึงออกหน้าเลย
ได้ มึงตายแน่
และแล้วสองพี่น้องก็ไปดักฆ่าพระองค์นร